สวัสดีครับผมบอมครับ
บูมครับ
ก็คือมีนะครับผมเรามาทำคลิป
ดีดกีตาร์นะครับผมก็เช่นเคยผมคือพวกเราไม่มีคลิปจะลงแล้วนะผมก็เลยมาทำคลิปดีดกีตาร์กันนะครับผม โอเคเนาะผมก็แข่งกับพี่ผมเช่นเคยครับผมงั้นเราไปฟังกันเลยดีกว่า Let's go ไม่อาจจะดึงจะยื้อเวลาที่ย้อนให้เธอกลับมา มันคงจะเป็นไปไม่ได้ จะเหนียวจะลังไม่เพื่ออะไรเมื่อคนจะไปก็ต้องไปไม่มี ทาง แค่อยากขอ อย่าเพิ่งทิ้งฉันไป ได้ไหม มันยังไม่พร้อมที่จะเสียใจมันยังไม่พร้อมที่จะรับใคร เข้ามา ใหม่ ยังไม่เจียมหัวใจได้โปรดเธอนะ อย่าทิ้งให้ฉันต้องร้องไห้ อย่าทิ้งฉันไปมีคนใหม่ ได้ไหม จะเร็วไปไหม ที่จะต้องเจ็บ ช่วยบอกตรงๆก็ได้ เอาตามที่ใจเธอต้องการว่าในใจเธอไม่มีฉันอีกแล้วเท่านั้นเอง จากการหายไปของฉันมันดี สำหรับเธอ ถ้าการที่ไม่ได้เจอแล้วทำให้เธอ รู้สึกดีก็จะไม่รบกวนใจจะยอมหายไปแต่โดยดี ถ้าเธอต้องการแบบนี้ ฉันก็ยินดีที่จะทำ
ก็เป็นยังไงกันบ้างครับผมสำหรับการฟังเพลงของเราไปนะครับ
เป็นไงเสียงพี่พอใช่ไหม เสียงอย่างเฮีย โอเคครับผมก็ใครจากนี้ฝากกด
ไลค์ครับผม
กด
subscribe
กด
กระดิ่ง
กด
แชร์ให้พวกเราด้วยนะครับ
ขอบคุณครับคลิปหน้าจะมีคลิปอะไรรอรับชมกันนะครับผมก็จะพยายามทำคลิปออกมาให้ผู้ชมรับชมนะผมจะทำคลิปดีๆให้ผู้ชมรับชมนะครับผมโอเคเนาะก็อยากให้ทำคลิปอะไรคอมเมนต์กันมาด้วยเด้อนะครับผมคอมเมนต์กันมาเยอะๆนะเพราะว่าพวกเราไม่รู้จะทำคลิปอะไรให้ท่านผู้ชมรับชมกันแล้วนะครับผม ไปแล้วเนาะ บ๊ายบาย